ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไฟเขียว เล่นน้ำสงกรานต์ได้ จังหวัดไหน เช็คเลย มติไฟเขียว เล่นน้ำสงกรานต์ได้ วันที่ 30 มีนาคม นายขจิต ชัชวานิช ปลัดกรุงเทพมหานคร เผย ภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกรุงเทพมหานคร ว่าที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ตามประเพณีในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แต่ข้อปฏิบัติและระเบียบต่างๆ จะต้องผ่านการพิจารณาของศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด ศบค ชุดใหญ่ ที่ลงนามโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งคาดว่าจะมีการลงนามในเร็วๆนี้ และกทม.จะออกคำสั่งตามระเบียบดังกล่าว ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ เพื่อให้มีผลในวันที่ 1 เมษายน 2565 ปลัดกทม.กล่าวว่าเบื้องต้นอนุญาตให้จัดกิจกรรมตามประเพณีได้ โดยเล่นน้ำแบบประพรม และต้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด Free Setting ห้ามปะแป้ง ห้ามปาร์ตี้โฟม รวมถึงจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มในพื้นที่จัดงาน ตลอดจนต้องควบคุมความหนาแน่นในพื้นที่จัดงาน 1 คนต่อ 4 ตารางเมตร และจะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย ในพื้นที่สาธารณะ เช่นท้องถนน ห้ามให้มีการเล่นน้ำปะแป้ง และปาร์ตี้โฟมเด็ดขาด ส่วนกิจกรรมรวมกลุ่มในครอบครัวนั้น ให้มีการรดน้ำดำหัว และจัดกิจกรรมที่มีการระบายอากาศได้ดี สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา งดกิจกรรมสัมผัสใกล้ชิด หรือใช้สิ่งของร่วมกัน หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหาร หรือเครื่องดื่มร่วมกันเป็นเวลานาน อย่างไรก็ตามผู้สูงอายุควรได้รับวัคซีนให้ครบก่อนเข้าร่วมกิจกรรม ขณะนี้มีพื้นที่แลนด์มาร์คต่างๆ และวัด ที่ยื่นเรื่องขอการจัดงานมาแล้วประมาณ 7-8 แห่ง ล่าสุดอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบ ส่วนการจัดงานสงกรานต์ของแต่ละสำนักงานเขตนั้น ขณะนี้ ยื่นเรื่องว่าไม่จัดแล้ว 46 เขต เหลืออีก 4 เขต ที่ยังไม่ได้แจ้งว่าจะจัดหรือไม่จัด ซึ่งคาดว่าสาเหตุที่ไม่จัด เพราะเกี่ยวเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงจัดการการเลือกตั้งผู้ว่ากทม.และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ซึ่งจะมีทั้งการเปิดรับสมัคร และต่อเนื่องไปถึงจนช่วงหาเสียงของผู้สมัคร สำหรับพื้นที่ที่ต้องการจัดกิจกรรมสงกรานต์ในพื้นที่กรุงเทพ หากมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมไม่เกิน 1,000 คน ให้ทำเรื่องขออนุญาตไปที่สำนักงานเขตนั้น แต่หากมีผู้ร่วมกิจกรรมเกิน 1,000 คน จะต้องทำเรื่องขออนุญาตไปยังสำนักอนามัยกทม.โดยจะต้องทำเรื่องขออนุญาตล่วงหน้า 5 วันเป็นอย่างน้อย ก่อนจัดงานกิจกรรม สำหรับกรณีการบริโภคเครื่องดื่มนั้นแหล่งข่าวจากในพื้นที่ประชุมคณะกรรมการกทมระบุว่าสำหรับร้านค้าบริเวณโดยรอบสถานที่จัดงานสงกรานต์ที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่จัดงาน สามารถเปิดให้บริการจำหน่ายและบริโภคเครื่องดื่มตามปกติ แต่ต้องเป็นร้านที่มีสัญลักษณ์มาตรฐาน SHA หรือ SHA Plus และต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ตามระเบียบของกทม อีกทั้งยังจำกัดเวลาจำหน่าย บริโภคถึงเวลา 23 นาฬิกาเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด -19 ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ